ครับ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮา ครับชุดบนเนาะครับเนาะชุดล่างพ่อแต้มปล่อยไปแล้ว นะครับ ครับก่อนสิเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันที่30ธันวาคม2566รัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง625 544ครับส่วนเลขล่างก็ออก89เนาะครับเนาะ ครับนี่เลขหน้าครั้งที่1นะครับเด้อ600หน้าครั้งที่2 648ท้ายครั้งที่1 882ท้ายครั้งที่2 456นะครับเนาะ ครับก็มี FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา อยากได้อยากเบิ่งชุดใหญ่ของพ่อแต้มนะครับเลขล็อก ครับที่จริงพ่อแต้มก็เอา ให้ FC ไปหลายเทื่อแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ เป็น FC ใหม่ นะครับอยากได้ ครับอยากได้ก็บ่เป็นหยังครับพ่อแต้มให้คือเก่านะพ่อแต้มบ่แพงดอก นะครับ เดี๋ยวพ่อแต้มจะให้เบิ่ง งวดที่ผ่านมาหลัก4เห็นบ่ครับ42 43 45มี44นะครับเข้า นะครับหลัก8กับ89ก็เข้านะครับทั้งบนทั้งล่าง เอาเดี๋ยวพ่อแต้มสินั่นให้เบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้นะครับ ชัดบ่ครับ มันก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับหลัก1หลัก2หลัก3หลัก4หลัก5หลัก6หลัก7หลัก8หลัก9หลัก0นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ครับเอาไปเบิ่งตามนี้นะครับ นี่หลัก4มันก็มี 44เข้า 44อยู่งวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างแล้วพี่น้อง เบิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ ครับดูได้ตลอดชีพนะครับ หาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเอาไปขยายออกเขียนใส่สมุดไว้คือพ่อแต้มนี่ นะครับ ครับตอนนี้พ่อแต้มสิพามาเบิ่ง เลขพ่อแต้มหลัก ที่พ่อแต้มลงให้ FC นี่ สูตรใหม่พ่อแต้มเขียนไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับสังเกตเบิ่งนะพี่น้องเด้อ นี่คือหลัก10 1 2 4หลัก10นี่มา หลัก10เข้าพี่น้อง แต่ว่าหลักหน่วยมันหลุดไป นะครับ ไปเป็นหลัก10ล่าง8ตัวนี้ นะครับ มี4 5 4 7 4 8แต่ว่าหลักหน่วยมันผิดบาดนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรใหญ่พี่น้องโอ้สูตรอันของพ่อแต้ม ก็ถือว่าหลัก10ยังเดินดีพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับ นี่คือหลักสิบนะครับงวดที่ผ่านมา1 2 4นี่ งวดนี้มันได้8 9 1ระวังนะพี่น้องเนอะระวังเก่า งวดสิมานี่ นะครับ บานี้นี่หลักสิบมันนี่ ที่พ่อแต้มมาไปจับ5 7 8นี่มันหลุดนะครับ ครับงวดนี้มันได้4 5 4 6 7แต่ว่าพ่อแต้มสิบ่เอาแต่ว่าเกิดสิมีส้น นะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งงวดที่ผ่านมา บ่มีส้นจักตัว ครับสูตรนี้2ตัวมาตัว นะครับ มานี่ถ้าเอาหลักสิบมาใส่พี่น้อง นี่ครับ หลักสิบมาใส่ก็สิเข้า มี4 4เห็นบ่ครับ งวดที่ผ่านมาก็5 7 9 7แต่ว่าสูตรนี้บ่ได้ปักหลักนะครับ5กับ7บ่ได้ปักหลัก ครับนี่คือหลักสิบ พอเตรียมเสียมาจับกับ2ตัวนี้นะครับ นี่8 9 1 5กับ7นะครับ งวดวันที่17เนี่ยพี่น้องเนาะ ครับเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วเนาะ ครับ17แต้มเขียนผิด17 มกราคม ครับมันก็จะเป็น6ชุดนะพี่น้องเนาะ6ชุดบนตรงๆนะครับ แต่พ่อแต้มสิยังบ่เน้นเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายพ่อแต้มสิมาเน้นให้ ครับหลักสิบมันได้891นะครับ5กับ7ครับจับคู่แล้วมันก็จะได้6ชุดนะครับ6ชุดบนตรงๆ ครับก็เตรียมจับคู่นะครับ ก็จะมี15เอา17โอ้โปรแกรมเขียนผิดไปที่สุดแทน95 97นะครับ85 87ครับจะได้6คู่พี่น้อง โอ้ก็ล่มดีแท้เนาะ บรรยากาศล่มดีดีพี่น้อง ครับ85ก็ออกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะออกไปล่างงวดที่ผ่านมานะครับ แต่พอแต้มพอนั่นไปงวดนี้เก้านะครับ เก้านี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับมี95 97นะครับ ระวังไว้นะครับเพราะว่ามันชนกันกับเลขล่างพ่อแต้มหลักเก้านะครับครับ9ชุดบนตรงๆนะครับเนาะชัดเจนบ่พี่น้องเลขหนึ่งนะครับเด้อนี่15 17 95 97 85 87เดี๋ยวเอาไปโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพ่อแต้มจะมาตัดให้นะครับว่าระหว่าง5กับ7นี่นะครับตัวใดมันสิเด่นแต่ว่าในสูตรหลักหน่วยเมื่อกี้นี่มันจะส้น7นะครับถ้าส้น7ก็จะมี17กับ97 87นะครับแต่ว่าพ่อแต้มก็ยังบ่ท่านในสีขาดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันก่อนเพราะว่าจะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะครับ ครับ17 มกราคม 2567เนาะครับเนาะ6ชุดบนตรงๆครับบนพ่อแต้มให้วิ่ง5กับ7นะครับส่วนหลัก10งวดที่ผ่านมาก็เข้าครับงวดนี้มันได้8กับ9 1นะครับ6ชุดนี่ก็ถือว่าบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะครับจัง8หางสีออกแล้วเฮาก็ตัดได้หรือจังใดพี่น้องก็พิจารณามึงเอาถ้ามักหลักเก้าก็มี95 97พี่น้องหลัก1กับ15 17หลัก8กับ85 87แค่นี้นะครับเนาะ ครับเอาถ้าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้า ปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลักสิบหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ6ชุดบนตรงๆไม่ต้องกลับ นะครับ แต่ว่ากลับไปก็ดีคือกันนี่พี่น้องเนาะมันก็บ่แน่นอนนะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่หลักสิบ แต่ว่างวดต่อมาเฮาก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้พ่อแต้มเว้าตรงๆเว้าซื่อๆกันโลด ที่จริงแล้วเฮากลับไปก็ดีคือกันนะครับ เอาไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใด นะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับปีใหม่ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม